รถเข้าใหม่ครับคุณผู้ชม สองจุดสี่ ตัว Mid นะฮะ คันนี้เป็น สี่ ประตูยกสูงเกียร์ Auto สภาพเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ตัว Mid มีจอกลางนะครับ มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะฮะ ติด Carryboy มาให้ด้วยอีกต่างหากใครที่หาอยู่นะครับสำหรับกระบะยกสูงปี ยี่สิบ ราคาดีนะฮะ มาดูคลิปนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังนะฮะ เดี๋ยววันนี้คลิปจะเป็นยังไง รายละเอียดจะมีตำหนิตรงไหนไหมนะครับ ตามผมไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถกระบะมือสองอยู่นะฮะวันนี้พ่อผมเซลล์หนวดเพชรยนต์อีกแล้วนะครับเราอยู่กันกับกระบะตัวยกสูงเกียร์ Auto คุณผู้ชมนะครับกับ Toyota Revo รุ่นที่ใครหลายคนนิยมใช้กันมากเป็นจำนวนโอ้โหต้องบอกได้เลยว่าครึ่งประเทศเลยคุณผู้ชมใช้ Revo กันนะครับ สองจุดสี่ ตัว Mid นะครับคันนี้เป็นหน้าหมูป่าแล้วคุณผู้ชมนะครับสภาพดีสภาพสวยแน่นอนนะฮะไฟเฟยนี่เป็น แอล อี ดี หมดแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นสี่ประตูยกสูงด้วยนะฮะสภาพจะเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวผมเซลล์หนวดจะพาไปรีวิวนะครับผมก็สภาพเพิ่งเข้ามาเลยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานอะไรให้เลยมีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกทุกซอกทุกมุมนะครับอ่ะคุณผู้ชมมาเริ่มกันเลยราคานะครับผมตั้งขายอยู่เพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะคุณผู้ชมไม่ต้องใช้เงินออกรถนะแล้วผ่อนเพียงเดือนละประมาณ เก้าพัน หนึ่งหมื่น ประมาณนี้เลยนะฮะถ้าเครดิตดีได้รับดอกเบี้ยพิเศษไปเป็น หนึ่งจุดเก้าเก้า อีกด้วยนะครับใครที่สนใจนะต้องรีบเลยคุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดนะก็สามารถออกรถผมได้นะครับเพียงแค่โทรจองรถกับผมไว้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแน่นอนนะครับอ่ะก็พามาดูผู้ชมสำหรับพี่ๆที่เป็นชาวต่างชาติถามว่าออกรถได้ไหมออกได้นะแต่เอกสารต้องครบนิดนึงใบ work permit work permit นะครับผมถิ่นที่อยู่นะฮะต้องมีให้ครบนะฮะตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี แล้วเป็น bi-beam นะครับโคมไฟเดิมไม่แตกไม่ร้าวไฟเลี้ยวไฟอะไรจะเป็นหลอด แอล อี ดี หมดนะครับรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะฮะแล้วก็มีเขี้ยวหมูป่าแบบนี้สวยๆนะครับกระจังหน้าสีดำนะครับตัดด้วยสีเทานะฮะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับยังไม่ได้ล้างเลยคุณผู้ชมเลขทะเบียนสามแปดสี่สองนะครับได้ป้ายนี้ไปเลยนะฮะตัวผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวฝาโปร่งนะครับไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีลักยิ้มนะฮะตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าสวยจริงนะครับคุณผู้ชมฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะครับผมโคมไฟเดิมทั้งสองข้างเนี่ยไม่มีแตกมีร้าวนะฮะแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับนี่ด้านข้างเห็นไหมคุณผู้ชมนะฮะไฟเลี้ยวก็จะอยู่ในโคมเดียวกันนะฮะเขี้ยวหมูป่าตัว Mid นะครับผมถ้าเป็นตัว Mid นะคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับจะมีไฟตัดหมอกด้านล่างตรงนี้แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นตัว Entry เนี่ยจะไม่มีมานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีดำด้านถ้าเป็นตัวเริ่มต้นแล้วตัว Mid จะเป็นสีดำเงาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวซุ้มล้อโป่งล้อคมๆสวยๆแบบนี้แล้วยางเพิ่งเปลี่ยนมาให้ด้วยคุณผู้ชมเป็นยางมิชลินนะครับปี สอง พันยี่สิบห้า นะคุณผู้ชมก็บอกได้เลยว่าใช้กันไปยาวๆนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างแต่พวกนี้เดี๋ยวผมต้องเก็บงานให้อยู่แล้วอาจจะมีขูดมาบ้างเห็นไหมเนี่ยพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องไปเก็บสีเก็บงานให้อยู่แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสภาพรถเพิ่งเข้ามาผมอยากจะบอกตำหนิให้รู้เลยนะฮะยางมิชลินนะครับผมคันนี้ก็เป็นแม็กยางขอบ สองหกห้านะครับขนาด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นแม็กเดิมนะครับ two-tone รอยปัดหน้าเงาถ้าเป็นตัวมิดนะฮะ สัปดาห์ที่หนึ่งคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ปีพศ สองห้านะครับปีสองพันยี่สิบห้านั่นเองนะครับผมก็ยังใช้กันไปยาวๆนะคุณผู้ชมและตัวแม็กนะครับไม่มีร่องรอยการถลอกมาเลยนะฮะโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆนะคุณผู้ชมดูนี่ เห็นไหมอาจจะมีคราบฝุ่นคราบอะไรไม่ต้องไปสนใจนะคุณผู้ชมให้ดูความเดิมของโช้คอัพนะครับตัวนี้นะฮะก็ กระจกเดิมปั๊มโลโก้โตโยต้ามาแบบนี้ติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะฮะติดฟิล์มให้แล้วรอบคันด้วยคุณผู้ชมนะครับเป็นฟิล์มหกสิบรอบคันมีกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะอันนี้เป็นติดเพิ่มมานะครับกระจกมองข้างตัวนี้นะฮะต้องบอกได้เลยว่าสวยจริงนะครับผมคันนี้กระจกเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวมือเปิดจะเป็นโครเมียมคุณผู้ชมโลโก้ Hilux มาครบแล้วบันไดเหยียบขึ้นเป็นสีดำด้านนะฮะภายในนะครับสวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมด้านในจะได้เป็นเบาะผ้านะครับสีดำล้วนเลยภายในสีดำคุณผู้ชมนะฮะตัวรถนะครับโครงสร้างเกรด เอ แน่นอนคุณผู้ชมดูซอกน็อตซอกประตูนะฮะไม่มีรอยขันรอยถอดมาเลยนะครับเพจพื้นปั๊มโตโยต้ามาเดิมๆเลยคุณผู้ชมซอกน็อตเสาบีนะครับน็อตยึดประตูตรงนี้ต้องดูนะคุณผู้ชมเบอร์สิบเอ็ดต้องไม่มีถอดไม่มีขันน็อตกลอนประตูใหม่ๆแบบนี้ นะครับสภาพดีสภาพสวยคุณผู้ชมแล้วดูนี่สปอตเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกจุดนะครับใครที่สนใจอยากจะเดินทางมาลองรถนะฮะอยู่กรุงเทพนะติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับรถอยู่ที่กรุงเทพคุณผู้ชมมินบุรีนะฮะสาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกคุณผู้ชมบริษัทเพชรยนต์นะครับ ดูคุณผู้ชมสติ๊กเกอร์อยู่เดิมครบแท้ซีลยางเดิมนิ่มๆแบบนี้นะครับเล็บจิกไปเป็นรอยเล็บนะฮะสันเหลี่ยมตัวประตูครบถ้วนนะครับอาจจะมีคราบเลอะพวกนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะรถสภาพดีแน่นอนคุณผู้ชมนะฮะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มแล้วภายในกว้างนั่งสบายเบาะปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับต้องบอกเลยว่าราคาดีด้วยนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นคุณผู้ชมนะครับนั่งสบายราวจับราวยึดนี่มีครบเลยด้านบนจะเป็นสีเบจไม่มีรอยจดรอยเจิมประวัติสวยคุณผู้ชมนะครับเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกรอไม้แน่นอนนะครับติดแคลิบอยมานะครับคันนี้ก็แถมแคลิบอยไปให้เลยหรือว่าถ้าใครอยากจะให้ผมเอาออกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับช่วงล่าง Prerunner นะครับยังไม่ได้เป็น Superflex นะสำหรับปี สองพันยี่สิบ ไฟท้ายเป็นเลขสาม แอล อี ดี นะครับผมคันนี้ก็เป็นไฟเดิมนะฮะ ไฟกันชนนะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปทำใหม่บันไดเหยียบขึ้นเนี่ยมันหลุดไปนะครับเนี่ยตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน บันไดเหยียบขึ้นให้ด้วยนะครับด้านหลังก็มีรอยบุบมาตรงนี้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมทำให้จัดการให้เคาะให้คุณผู้ชมตัวมิดก็จะมีกล้องถอยมามือเปิดโครเมียมไฟเดิมสแตนเล่นะครับผมโคมไฟเดิมๆนะฮะ แอล อี ดี Light Guiding แล้วด้านในนะครับตัวแคลรี่บอยก็ยังใช้งานได้ดีนะคุณผู้ชม นี่แม็กไลเนอร์ก็สันเหลี่ยมครบถ้วนนะครับผมตัวนี้รางน้ำครบชัดเจนนะครับนี่ไม่มีรอยตัดรอยแต่งมาเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องบ่งบอกได้ถึงความเดิมเลยนะคันนี้นะครับผมแม็กไลเนอร์เดิมฝาท้ายเดิมนะฮะสภาพสวยแน่นอนคุณผู้ชมราคาดีด้วย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กับหน้าหมูป่าไม่มีผลิตแล้วนะ จะเป็นหน้าล็อกโคแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะหน้าหมูป่านี่เต็มตัวหายากเฉยเลยนะครับผมใครไวใครได้จริงๆนะฮะราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับโทรมาจับมาจองกันไว้ก่อนเลยคุณผู้ชมแล้วดูด้านล่างนี่ครับยางอะไหล่แม่แรงเดิมเพลาเดิมแหนบเดิมท่อเดิมๆเลยนะฮะไม่เป็นสนิมผุก่อนนะครับมีพ่นกันสนิมมาให้แล้วเรียบร้อย นะฮะ สวยจริงคุณผู้ชมอาจจะมีฝาท้ายมีตำหนินิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะแต่รถทำเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนใหม่ป้ายแดงแน่นอนนะครับใครที่สนใจนะครับผมนี่สภาพแรกเข้าสวยแบบนี้เลยนะยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับมิชลินปียี่สิบห้านะฮะ ซุ้มล้อโป่งล้อสวยๆนะครับ สภาพดีเลยคุณผู้ชมนะฮะเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับขับได้อย่างเดียวนะของเหลวอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจัดการดูแลเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยยกชุดคุณผู้ชมนะครับ จบๆไปนะคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มคุณผู้ชมผ่อนสบายๆนะฮะผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมก็พามาดูนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่คุณผู้ชมรางน้ำนะครับครบถ้วนสวยงามชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ภายในนะคุณผู้ชม จะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดู นี่นะครับ ขออนุญาตพาดูออปชั่นเลยแล้วกันนะฮะ เวลาค่อนข้างกระชัดรัดนะครับคุณผู้ชมนะกระจกเป็นไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock นะครับปรับกระจกเป็นจอยสติ๊กนะฮะมือเปิดโครเมียมคุณผู้ชมดูสันเหลี่ยมตัวเบาะนะฮะอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เยอะนะฮะเดี๋ยวตัวเบาะผมเก็บงานให้นะครับสันเหลี่ยมตัวเบาะครบถ้วนนะครับรางเลื่อนก็ไม่เป็นสนิมกุญแจมีสองดอกคุณผู้ชมนะครับกุญแจเป็นแบบไขเสียบนะฮะ มีไฟให้เรียบร้อยนะครับ บิดกุญแจนะครับแล้วก็ บิดคันเร่งบิดกุญแจสตาร์ทได้เลยนะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับผมนี่ คุณผู้ชมติดชึ่งเดียวเลยนะครับคันนี้พวงมาลัย multifunction นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของหุ้มหนังมาด้วยนะครับ ตัวหน้าจอนะครับผมก็จะมีจอดิจิตอลนะครับแสดงผลแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลนะครับน้ำมันหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบเรืองแสงนะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดคุณผู้ชมนี่เพิ่งเข้าศูนย์มานะฮะรอบล่าสุดแปดมีนา นะครับปีหกแปดนะฮะก็ใครสนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะติดต่อหาผมด่วนๆนะคุณผู้ชมนี่ดูกล้องถอยชัดเจนครบถ้วนนะครับอันนี้คือกล้องถอยเดิมแท้นะฮะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้แล้วนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนคุณผู้ชม Outlet Charge นะครับกันลื่นกันถลายมีให้ครบนะฮะตัวนี้นะครับเกียร์ออโต้หก speed นะครับมาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode นะแล้วก็เบรกมือจะเป็นแบบ manual ที่วางแขนพักศอกนี่มีมาให้ครบมีตัวทุบกระจกมาให้ด้วยคุณผู้ชมกล่อง cool box ด้านในนะครับอยู่ครบถ้วนไฟบอกสถานะแอร์แบ็กติดครบสติ๊กเกอร์เอกสารคู่มือการใช้งานตัวรถอยู่ครบคุณผู้ชมแล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าจอที่ติดมาเพิ่มนะครับตัวนี้เป็นกล้องจากโตโยต้าแท้นะคุณผู้ชม นะครับติดเพิ่มเนี่ยห้าพัน หกพันเลยนะแต่คันนี้ติดมาให้แล้วไม่ต้องไปหาติดเพิ่มแล้วคุณผู้ชมตอนกล้องบันทึกหน้าจอ นะครับ สวยจริงคุณผู้ชมคันนี้นะฮะใครสนใจนี่ประวัติศูนย์มีให้เห็นทุกระยะเห็นไหม นะครับอันนี้ประวัติศูนย์โตโยต้านะนะครับเข้าศูนย์ตลอดใบแท็กนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์เดิมๆ สองจุดสี่ ลิตรนะครับเป็นดีเซลล้วนนะฮะอัตราการเร่งดีแน่นอนหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าคุณผู้ชมอัตราแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรเครื่องไม่ดันควันไม่ไหลนะคุณผู้ชมดูอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะครับ คัสซีเดิมนะฮะหรือว่าโครงสร้างตัวรถเนี่ยเดิมเลยแผ่นเพจเลเบลนะครับผมก็ผลิตปี สองพันยี่สิบ จดใช้งานปี สองพันยี่สิบ เลยคานด้านข้างนะครับปีกนกซ้ายขวาไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวคุณผู้ชมน็อตไม่มีขยับเลยคานหม้อน้ำนะครับสวยๆแบบนี้รางน้ำครบถ้วนชัดเจนนะครับใครสนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนติดต่อหาผมด่วนๆนะศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดคุณผู้ชมนะครับเซลล์หนวดนะมีคนเดียวคุณผู้ชมในเพชรยนต์นะที่มีหนวดนะครับผมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วโกนไปแล้วนะฮะก็ใครสนใจนะครับอยากจะมาดูรถเพิ่มเติมนะติดต่อมาด่วนๆเลยนะคุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดก็อย่ารอช้านะคันนี้มีคันเดียวด้วยนะครับฝาโปร่งเดิมๆนะครับแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศซีลยาง เดิมนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังเดิมนะฮะพวกนี้เดิมหมดคุณผู้ชมไล่ดูแบบนี้ครบทุกจุดแน่นอนนะครับไม่ต้องเดินทางมาดูเองนะครับดูคลิปนี้นะครับผมรับประกันว่าครบถ้วนแน่นอนนะครับผมไม่มีชนไม่มีตัดไม่มีแต่งคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ติดต่อหาผมได้เลยใครอยากได้กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ Auto นะครับโทรหาผมด่วนๆนะครับมีหลายรุ่นมากๆตอนนี้นะครับมีราคาขยับกันไปก็หลายรุ่นนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชมพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ